ที่ขวัญตัดสินใจไปสักคิ้วเนี่ยหนึ่งเลยใต้ท้องคิ้วตรงนี้มันหายไป
ปัญหาของขวัญคือเขาเรียกกระดูกตรงโหนกคิ้วไม่เท่ากันนะคะ
เรื่องของประสบการณ์ของช่างนี่สำคัญที่สุดเป็นเพราะอะไรเพราะการสักคิ้วมันปึ๊กอยู่ที่หน้าของเราเลยคือถ้าบ้งก็คือบ้งบ้งนึกออกปะแต่ถ้าปังก็คือปังปังเลยนึกออกปะ
One, two, three, funky.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ขวัญนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้ว แต่ว่าเราจะพาทุกคนออกไปข้างนอก ปกติเราจะนั่งพูดกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่วันนี้จะพาทุกคนออกไปเสริมสวยกัน คือก่อนหน้านี้ขวัญอะรีวิวในเรื่องของการฉีดปากไปแล้ว ใครยังไม่ได้ดูก็คือไปดู สักปากก็รีวิวไปแล้ว ใครยังไม่ได้ไปดูก็คือไปดูเนาะ วันนี้นะคะจะมารีวิวในเรื่องของการไปสักคิ้ว คือเนี้ยไม่ได้เขียนคิ้วเลย คือมีขนคิ้วนะแต่มันมีน้อยแล้วรู้สึกว่าช่วงเนี้ยเราขี้เกียจเขียนคิ้วอะเราอยากสักคิ้วเพราะว่าเวลาไปออกกำลังกายหรืออะไรอะบางทีมันไม่มีคิ้วไปเลยหน้ามันก็จะดูแบบเผือกหลังจากที่เรามีปากแล้วสีปากที่เราสักมาก็คือ <laughs> ต้องใส่แมสไงช่วงเนี้ยก็คือไม่ค่อยได้โชว์อะไรก็เลยแบบว่าโอเคงั้นงานคิ้วเราต้องปังแล้วแหละก็เลยตัดสินใจนะคะไปหาช่างบูมคนเดิมเลยที่ Luna Room นะคะที่ขวัญแบบไปทั้งทำเล็บเสริมสวยต่างๆนานาที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็นัดไว้เดี๋ยวจะไปสักคิ้วกันก็คือไม่ได้เขียนคิ้วไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสักแบบไหนแต่เบื้องต้นอะขวัญมองว่าขวัญจะสักแบบเส้นนะอยากให้แบบคิ้วมันเขียนแบบจุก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 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้อยากได้แบบถมสีชัดๆขนาดนั้นก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันเพราะว่าบูมเนี่ยจะเป็นคนที่สักคิ้วสวยมากเนาะแบบเป็นเรียงเส้นนี่คือแบบสวยเกาหลีเวอร์เป็นธรรมชาติแล้วก็จะบอกว่านอกจากที่สักคิ้วธรรมดาทั่วไปแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของโหงวเฮ้งด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะมานั่งเล่าให้ฟังนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอเตรียมตัวให้พร้อมก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน Luna Room Thonglor ค่ะไปเลย ถึงร้านแล้วนะคะทุกคนค่ะนี่ร้าน Luna Room ร้านสวยนะเป็นแบบสีน้ำเงินสไตล์นี้นี่ นะคะก็จะมีทำเล็บด้านใน แล้วก็ ต่อขนตาใดๆ มีครบหมดเลยนี่ ระหว่างที่รอช่างบูมนะคะพอมาถึงแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยให้ดูเล็บนิดนึงเพราะว่าทำที่นี่นะคะนอกจากที่แบบว่าเอ้ยได้เล็บสวยแล้วอะเขายังดูแลด้วยคือไม่ใช่ว่าแบบว่าบางทีเราไปร้านทำเล็บใช่ปะ บางทีทำไปไม่กี่วันเล็บหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทิ้งแล้วถูกไหมที่เนี้ยคือประมาณกี่วันยังสามารถกลับมาดูแลได้
7 วันค่ะ
7 วันเนี่ยคือเราทำเล็บไปประมาณแบบอยู่ใน7 วันว่าโอเคสีหลุดหรือว่าแบบ บิ่นตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยกระตงกระตอต่างๆก็คือกลับมาให้แบบช่างดูให้ได้วันนี้ขวัญก็คือจะเปลี่ยนลายเล็บไปเลยเพราะว่าจริงๆขวัญทำอันนี้ไปยาวมากเลยเห็นปะมันนานมากๆแล้วเล็บมันเริ่มแบบ เริ่มงอกขึ้นมาแล้วขวัญก็จะรีบมาก่อนเพราะว่าถ้าเรา มาทีหลังอ่ะมาหลังจากเนี้ยมันจะต้องต่อใหม่แล้วเล็บมันจะเริ่มแบบเปิดเริ่มอะไรคืออันนี้มันจะไม่ค่อยเปิดเลยนะเห็นปะเนี่ยก็เลยแบบแก้เล็บไปก่อนเดี๋ยวถ่ายให้ดูกันว่าขั้นตอนเป็นยังไง นี่นะคะคิ้วก่อนสักอย่างที่ให้ดูไปแล้วอธิบายให้ฟังหน่อยคืออันเนี้ยขวัญสักไว้ประมาณ 3-4 ปีได้แล้วมันเป็นยังไงอยู่ตอนเนี้ย
ตอนนี้มันก็อ่อนลงแล้วแต่ก็ยังมีทรงอยู่ มีช่วงแบบสีหายสีขาดไปบ้างแต่ดีที่มันไม่เฟดแบบแดงเขียวอะไรมาก
แล้ววันนี้คือเราจะแก้ทรงคิ้วให้มันเป็นแบบลักษณะไหน
เอ่อ ต้องมาออกแบบทรงกันดูก่อน
อ๋อเดี๋ยวเราจะวาดก่อนใช่ป่ะว่าแบบมันจะเป็นโครงประมาณไหนโอเคเราเน้นแบบว่าทรงตรงแบบเกาหลีหักมุมนิดนึงเนี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> เหรอ
ได้คุณขวัญ request ได้หมดเลยแต่ว่าสมมุติถ้ามันมีรอยเก่าอ่ะมันอาจจะต้องแก้ได้ไม่เยอะไม่เท่ากับแบบ คิ้วที่ไม่เคยมีรอยสักมาเลยอะไรแบบนี้
เออเพราะว่าอย่างคิ้วอันเนี้ยคือขวัญมีโหนกข้างบนหักตรงนี้ด้วยถูกไหม เอออ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่ารอดีไซน์ออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนนะคะ
ขั้นตอนนี้จะเป็นการทำความสะอาด คิ้วก่อนที่จะสัก
อันนี้คือปกติสีที่ใช้นี่เป็นสีอะไรมันจะไม่ม่วงใช่ปะคือสมัยก่อนอะเคยไปสักอยู่เมื่อประมาณแบบย้อนกลับไปประมาณ6-7 ปีที่แล้วการสักคิ้วครั้งแรกอะอันนั้นอะสักแล้วแบบมันจะมีความม่วงเบาๆ
อืม
เออแต่อันนี้คือเดี๋ยวนี้เขาจะไม่ใช้สีแบบแนวนั้นแล้วใช่ไหม
ไม่แล้วเพราะว่าสีตอนนั้นคือแบบ มันจะเป็นสีเคมี
อ่า
แต่ตอนนี้สีเขาใช้สีออร์แกนิกกันหลัง fade ก็จะไม่ม่วงไม่แดงไม่เขียว
อ่าเออทุกคนช่างอ่ะต้องเลือกให้เป็นนะคะแล้วก็ของที่ใช้อ่ะก็ต้องถามเขาด้วยไม่ใช่แบบว่าเห็นโปรถูกแล้วแบบไปสักอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็สักนี่มันจะมีเหนือชั้นผิวมีอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
ใช่ค่ะเวลาสักก็คือมันจะมีสักผิวชั้นบนผิวชั้นที่สองไม่ควรจะเกินชั้นที่สองเพราะถ้าลึกไปกว่านั้นอ่ะมันก็จะอยู่ยาวกับเราไปแบบ10
เออ อืม
ปีได้
ใช่เนอะคนบางคนนะคะไปสักมาแป๊บเดียวเดือนสองเดือนคือหายหมดอันนั้นก็ต้องดูด้วยว่าแบบไปสักแบบไหนเพราะฉะนั้นแล้วคือเลือกร้านที่มีความน่าเชื่อถือนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะออกแบบทรงคิ้วกันเดี๋ยวขวัญให้ดูอีกทีนะทุกคนตอนนี้จะตั้งใจก่อนเดี๋ยวคิ้วเบี้ยวเดี๋ยวให้ดูว่าตอนล้างเสร็จแล้วอะจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะลองล่างแล้วนะคือคิ้วเก่าขวัญที่ทำมาข้างเนี้ยหางอ่ะมันทำให้มันตกมันเลยทำให้ดูมันเศร้าๆไปนิดนึงคือส่วนตัวนะเวลาเราแต่งหน้าเรารู้สึกว่าเราต้องออกคอยเอาคอนซีลเลอร์เก็บตรงช่วงรอยเก่าเสมอเลยอันนี้ก็คือ บูมลองเขียนให้มัน เปิดขึ้นนิดนึงมาช่วยอธิบายก่อนเลยเร็วๆ <laughs> อ่ะ
ก็ ด้วยโหงวเฮ้งที่ถูกต้องนะคะคือหางคิ้วไม่ควรตก ก็คือหางคิ้วควรแบบว่าปาดแบบป้านออกไปอะไรอย่างเงี้ยโดยจากโหงวเฮ้งแล้วก็ทรงคิ้วที่ออกแบบอ่ะให้มันดูทันสมัยมากขึ้นแล้วก็ลดอายุทำให้แบบหน้าดูเด็กลง
อืม อืม อืม
แล้วก็ดูแบบตามเทรนด์มากขึ้นจะไม่ใช่เป็นคิ้วโก่งๆเหมือนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ประมาณนี้แล้วก็คิ้วดูแบบหนาขึ้นนิดนึงด้วยเนาะช่วงคิ้วตรงนี้
เออ ปัญหาของขวัญคือโหนกเขาเรียกกระดูกตรงโหนกคิ้วไม่เท่ากันนะคะ ข้างนี้ก็จะบุ๋มกว่าข้างนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะไรที่มันมีสองข้างมักจะไม่เท่ากัน100%อยู่แล้ว
อืม อืมคือเวลาเขียนคิ้วเนี่ยขวัญบอกตลอดนะคะว่าคิ้วสองข้างอ่ะเป็นพี่น้องกันนะไม่ใช่ฝาแฝดเออเพราะฉะนั้นแล้วคือเราก็แก้ไขให้มันคล้ายๆกัน
ใช่ เออตาเหมือนกันรูจมูกคนเรายังไม่เท่ากันเลย
นะคะประมาณนี้ อืมเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือเราจะเริ่มสักแล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการสักกันนะคะ ตอนนี้เราหมักสีกันอยู่นะคะทุกคนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าทรงมันโอเคไหมอะไรยังไงนั่งดูอะไรอย่างงี้นะจะได้แบบว่า ชอบไหมอะไรอย่างงี้แต่ว่าจริงๆแล้วการสักคิ้วอะทุกคน เชื่อช่างก็ดีนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือคิ้วที่เราได้มา ซึ่งจะเห็นเลยว่าเป็นลายเส้นแบบซึดๆๆๆๆเดี่ยวยังไงเนี่ย ขวัญจะอัปเดตให้ดูทุกวันละกันเนาะ7วัน แต่ว่าเบื้องต้นน่ะ มันจะต้องรอไปเรื่อยๆก่อนประมาณ10วันเดือนนึงแล้วก็มาย้ำสีอีกทีนึงนะคะ เพราะว่ามันจะเริ่มเข้มเริ่มอ่อนแล้วก็ค่อยผลักออกมา คือมันก็จะเป็นกลไกในเรื่องของการสักคล้ายๆการสักปากแหละเนาะ อันนี้ขวัญสักแบบเส้นแบบเดียวแล้วก็ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทาเป็นตัวนี้ด้วย7วันนี่นะคะ เพื่อทำให้สีเนี่ยมันติดทนมากขึ้นเห็นปะเห็นเส้นปะเดี๋ยวไว้เรียบร้อยหรืออะไรยังไงแล้วเดี๋ยวเราอัปเดตให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 ที่สักคิ้วมาแล้วนะคะ ให้ดูก่อน วันนี้คือขวัญนะไปงานมาก็ต้องแต่งหน้าแต่งตาแต่งอะไร แต่ว่าพอแต่งหน้าแล้วมันก็พอ คือถ้าไม่ได้บอกก็ไม่ได้แย่ในเรื่องของการที่ว่าเอ้ยคิ้วเข้มไปหรือเปล่าเหมือนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือมันก็มีความเป็นธรรมชาติขวัญไม่ได้แบบสักแบบถมสีขวัญสักแบบลายเส้นนะคะ แต่มันก็จะมีความเข้มกว่าสีผมนิดนึง แต่ถ้าใครที่ทำผมดำธรรมดาขวัญว่าไม่น่ามีปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิต อย่างวันนี้ขวัญก็คือไปข้างนอกเหมือนเราอาจจะใช้ดินสอเขียนคิ้วเบอร์เข้มนิดนึงแค่นั้นนะคะ ให้ดูใกล้ๆว่าน้องเป็นลักษณะนี้อยู่นะคะในตอนนี้ เห็นปะเรียงเส้นสวยมากทรงคิ้วคือแบบดีอะแต่ว่าตอนนี้คือไม่รู้สึกเจ็บผิวอะไรแล้วนะ คือปกติตอนแรกๆมันจะรู้สึกแบบกดไปแล้วแบบเจ็บๆอยู่ แต่ตอนนี้คือไม่รู้สึกเจ็บไม่ได้รู้สึกอะไร ก็เดี๋ยวไว้รอลอก ไว้รอน้องเข้าที่เข้าทางเป็นเส้นเป็นทรงชัดเจน แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวให้อีกทีนึงนะคะ วันนี้เดี๋ยวไปทำงานก่อน ช่วงนี้คือต้องทำงานทุกวันทุกคนเพื่อเงินค่ะ นี่นะคะก็ครบประมาณ 15 วันแล้วที่สักมาคือจริงๆอ่ะมันสามารถอัปเดตได้ตั้งแต่วันที่แบบ 4 5 หรือ 7 วันอะไรเงี้ยคือมันสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย แต่ด้วยความที่ขวัญนะไม่อัปเดตเพราะว่า บูมอะแนะนำขวัญว่าเวลาที่เราสักคิ้วไปเนี่ยมันก็เหมือนคล้ายๆกับการสักปากคือสีเนี่ยช่วงแรกๆมันจะเดี๋ยวผลักขึ้นผลักลงเดี๋ยวมันจะเข้มจะอ่อนมันยังไม่ค่อยคงที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะขวัญก็เลยรอให้ครบประมาณ 15 วันก่อนแล้วค่อยมาอัปเดตให้ดูกันอ่ะให้ดูใกล้ๆนี่นะคะ อันนี้คือขวัญสักแบบเส้นนะ ไม่ได้เขียนคิ้วเลย วันนี้คือแค่ทากันแดด แล้วก็ปัดมัสคาร่าคิ้วแบบใสนะคะ แล้วก็มัสคาร่าตาแค่นั้นเลยจริงๆทุกคน อันนี้คือคิ้วแบบเหมือนเราใช้ดินสอเขียนคิ้วเขียนแล้วอะคือมันโอเค มันตอบโจทย์มากๆในวันที่เราไม่อยากที่จะมานั่งแต่งหน้า อยากจะเปลือยหน้าเปล่าๆ แล้วก็แบบยังสวยอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วประจวบเหมาะกับช่วงนี้คือขวัญเป็นโควิดนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ ตอนนี้รักษาตัวก็ใกล้หายแล้ว เดี๋ยวว่าจะอัปเดตให้ฟังแล้วกัน ถ้าใครอยากรู้แบบการรักษาแบบ home isolation มันเป็นยังไง เผื่อจะได้เป็นแบบแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยขวัญอยู่บ้านก็ไม่โทรมไม่อะไร เพราะว่าเรามีคิ้วแล้วเรียบร้อยสีปากก็คือเนี่ย ประมาณนี้เลย คือขวัญก็แนะนำแล้วกันสำหรับคนที่ไม่ชอบเขียนคิ้ว เขียนคิ้วไม่เป็น แล้วก็ไม่ชอบความวุ่นวายในชีวิตให้มันมากมายนะแต่อยากสวยอยู่ไปสักคิ้วเลยค่ะ สักคิ้วก็จะมี2แบบใช่ป่ะ มีแบบเส้นกับแบบฝุ่น อย่างส่วนตัวขวัญสักแบบเส้น เพราะว่าขวัญชอบความที่แบบเรายังต้องเขียนคิ้วหน่อยนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าในอนาคตเปลี่ยนสีผมจะได้แบบเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าใครที่ ไม่มี skill ในด้านของการเขียนคิ้วเลย ไม่อยากวุ่นวายในด้านเขียนคิ้วเลยสักแบบฝุ่นไปเลย หรือว่าเส้นผสมฝุ่นก็ได้แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนแต่ขวัญชอบแบบเส้นมากกว่าเพราะส่วนตัวเคยสักแบบฝุ่นแล้วรู้สึกว่ามัน fix กับชีวิตจนเกินไปแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ ก็ประมาณนี้ไปสักได้นะคะที่ Luna Room Thonglor กับบูมนะคะบูมสักคิ้วแบบสวยมากไม่ว่าจะเป็นแบบเส้นแบบฝุ่นแบบอะไรคือแบบเขามีประสบการณ์เยอะอะเนาะคือการสักคิ้วไม่ใช่ว่าจะสักที่ร้านไหนก็ได้นะคือเราต้องเลือกร้านที่1ใช้สีที่มันดีด้วยไม่ใช่ใช้สีแบบไม่ออร์แกนิกหรืออะไรใช้ไปแล้วสี fade หรือว่าสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วก็เรื่องของประสบการณ์ของช่างนี่สำคัญที่สุดเลยคืออย่างบูมเนี่ยมีประสบการณ์ในการสักคิ้วมาแบบหลายแบบยาวนานมากๆแล้วทุกคนค่ะคือเราต้องดูประสบการณ์เขาในเรื่องของลายเส้นเพราะอะไรเพราะการสักคิ้วมันปึ๊กอยู่ที่หน้าของเราเลยคือถ้าบ้งก็คือบ้งบ้งนึกออกปะแต่ถ้าปังก็คือปังปังเลยนึกออกปะ ก็ต้องดูด้วย ก็ต้องดูได้ว่ามันแบบเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะก็แนะนำไว้แล้วกันว่าใครที่อยากสักคิ้วก็ไปที่ร้าน Luna Room ได้เลยนะคะเพราะว่าทุกคิ้วทั้งปากทั้งคิ้วก็คือขวัญก็สักกับบูมหมดเลยนะคะประมาณนี้วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคอนเทนต์สักคิ้วของเราหรือถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของโหงวเฮ้งแนะนำไปปรึกษาบูมได้บูมจะได้ดูว่าแบบเอ้ยเปิดหน้าคิ้วตรงไหนยกตรงไหนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยลองปรึกษาได้นะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ